กล้วยน้อยจะใส่ห่างต้นนะครับ กล้วยใหญ่นี่คันมันใหญ่ 3 เดือน 4 เดือนขึ้นไปแล้ว ใส่ใกล้ๆก็ได้นะครับบ่เป็นหยังใส่ประมาณนี้ก็ได้ สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องเบิดสุขุสุคนครับเข้าสู่ช่อง Jack Channel นะครับ พ้อกันมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งปุ๋ยนะครับ ที่ผมใส่ไป ใส่ปุ๋ยขี้งัวแล้วนะครับ แล้วก็ มาใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ หรือว่าพี่น้องจะใส่พร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ผสมกันเลยก็ได้ อันนี้ผมเลือกที่จะใส่ สองรอบนะครับ ผมใส่ปุ๋ยขี้งัวไปบาง มื้อวานมื้อก่อนนี้นะครับ วันนี้ก็เลยมาใส่ ปุ๋ยเม็ดนะครับ ปุ๋ยเม็ดอันนี้จะเป็นยูเรียนะครับเด้ออันนี้ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับบ่ทันได้ผสม ใส่ไปกล้วยน้อยกล้วยใหญ่นะครับแล้วก็สิพาพี่น้องมา ตัดแต่งใบกล้วยนำเด้อครับเด้อคลิปนี้ อันนี้ปลูกอยู่นี่เมตรครึ่งนะครับเด้อ1 เมตรครึ่งนะครับ กล้วยน้อยนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยกล้วยน้อย กล้วยน้อยกับกล้วยใหญ่นะครับจะใส่แตกต่างกันนะครับเด้อ กล้วยน้อยจะใส่ห่างต้นนะครับ กล้วยใหญ่นี่คันมันใหญ่3 เดือน 4 เดือนขึ้นไปแล้ว ใส่ใกล้ๆก็ได้นะครับบ่เป็นหยังใส่ประมาณนี้ก็ได้ อันนี้กล้วยน้อยจะใส่ห่างเนี่ยนะครับ นี่ใส่ห่างๆเนี่ย อันนี้จะเป็นในส่วนของกล้วยน้อย ใส่เบิดแล้วนะครับกล้วยน้อย กล้วยน้อยอยู่นี่2 เดือนนะครับเด้อ2 เดือนจักมื้อผมจำบ่ได้แต่ว่า2 เดือนแล้วครับกล้วยน้อยแปลงนี้ ขี้งัวนะครับขี้งัวบ่ต้องหมักนะครับเด้อ ขี้งัวอันนี้ผมเอามาจากคอกใส่ได้เลยนะครับ ใส่แบบนี้ก็บ่ตายนะครับเด้อ ก่อนหน้านี้ผมก็ใส่ไปแล้วรอบนึงนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นผมใส่ไกลกว่านี้ ถ้ากล้วยมันใหญ่แล้วมันบ่เป็นหยังนะครับเด้อถ้าใส่แล้วเราต้องรดน้ำเรื่อยนะครับถ้าบ่รดน้ำ รากมันจะ เน่าคือว่าล่ะครับเฮาใส่แล้วใส่ปุ๋ยหลายๆแล้วเฮาต้อง ฟ้าวรดน้ำเลยนะครับให้ปุ๋ยมันละลาย นี่จะเลือกตัดแต่งใบที่มันเหลืองๆนะครับ ใบเหลืองแล้วก็ใบที่มันตกกาบนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ มันก็เฮ็ดให้กล้วยเฮาใบเหลืองเป็นธรรมดาเลยครับเนี่ย พอเข้าหน้าร้อนมาเดี๋ยวเขาก็เซาเอง นี่นะครับ ของผมก็เหลืองอยู่แต่ว่าบ่หลายปานใดเลยครับเนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นใบที่ตกกาบมากกว่า โอเคครับ ผมจะเลือกตัดใบแบบนี้นะครับ ใบใดที่มันยังเขียวหลายๆอยู่ผมก็เอาไว้ก่อน อยู่นี่ 200 ต้นนะครับ ได้ต้นใหญ่ 200 แล้วก็ต้นน้อยที่กำลังปลูกเนี่ยต้นน้อย 300 นะครับ ต้นน้อยหลายกว่า ปลูกบ่พร้อมกัน อันนี้ผมปลูกใส่หน้าฝนพอดี นี่นะครับเด้อ ใบที่จะเลือกปาดนะ ผมจะเลือกใบเหลืองๆแบบนี้ ใบเหลืองๆแล้วก็เป็นใบที่ต่ำสุดนะครับเด้อ ปาดออกไปเลย ปาดแล้วค่อยมาเก็บทีหลัง นี่ใบแบบนี้นะครับ พยายามปาดให้แนบลำต้นที่สุดนะครับ นี่ ใบใดที่มันมีสีเขียวๆหลายๆแหน่จักหน่อยก็เอาไว้นะครับเด้อ บ่มีหยังหลายเด้อครับ คลิปนี้ปาดใบกล้วยอีหลีเด้อครับเด้อ เข้าแต่ป่ากล้วยแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเด้อ เพราะว่าช่วงนี้มันยังบ่ทันได้ฮอดฤดูการหาอยู่หากินนะครับ ยามหน้าฝนพู้นล่ะครับ ก็สิหาอยู่หากินคือเก่า หาหน่อไม้ ยกสะดุ้ง เก็บเห็ดนะครับ หน้าฝน อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ใช้งานได้อยู่ นี่ ปาดทิ้งเลย อันใดที่เกิดหน่อนะครับ ถ้าบ่ปาดนะครับ พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ อันนี้ต้นแม่ อันนี้ลูกมันนี่ ถ้าบ่ปาดออกมันจะใหญ่ทันกันนะครับ อันนี้ปลูกทีหลังนะครับเด้อ ปลูกคนละรอบกับตรงนั้นนะครับ ก็เลยใหญ่บ่ส่ำกัน ปาดออกไปก่อน ปาดเฉลียงนะครับ นะครับ ถ้ามีตะไคร้นะครับ แบบนี้ก็ปลูกแซมใส่ร่องหม่องกลางได้เด้อครับเด้อ ตะไคร้เนี่ยมันจะซอยไล่พวกแมงอีหยังได้นะครับ นี่ก็ปลูกสลับกันไปอยู่ โอเคครับพี่น้องครับ ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย บ่มีอิหยังหลายเด้อครับเด้อ คลิปนี้ พาพี่น้องมาปาดใบกล้วยนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้ว นี่ปุ๋ยใส่ไว้ยังบ่ละลายเลย อันกล้วยน้อยก็เพิ่งขึ้นน้ำมื้อนี้ น้ำนี่ผมขึ้นมื้อเว้นมื้อเด้อครับเด้อ กล้วยน้อยนี่ก็ได้ ปุ๋ยนี่จะเป็นสูตร 15 นะครับ เสมอนะครับ หรือว่าจะเป็นเอายูเรียก็ได้นะครับเด้อ 4600 นะครับ มีพี่น้องหลายคนสอบถามกันเข้ามา โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่มีอิหยังหลายเด้อครับเด้อ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำ ค่อยสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ นะครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมสิไปถ่ายสวนอื่นๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ